สีทากันซึมดาดฟ้าหลังคารุ่นไหนดี อัปเดตใหม่หน้าฝน 2023 ใน
ซื้อสีอะไรดี EP ที่ 104 ครับ
โอ้โหสวัสดีครับพบกับผมคุณหนุ่มคุณหมีตามเคยนะครับในซื้อสีอะไรดี
สวัสดีครับ
EP ที่ 104 แล้วครับคุณหมี โอ้โหวันนี้เปิดเรื่องมารับหน้าฝนกันเลยทีเดียว
ครับผม ตอนนี้กรมอุตุเขาบอกว่าประเทศไทยเข้าสู่หน้าฝนกันแล้ว
โอ้โห
และหลายคนก็เริ่มมีอาการหลังคาดาดฟ้ารั่วซึม ก็เลยอยากถามว่า เอ๊ะ สีกันซึมที่มันมีขายตลาดเนี่ยซื้อตัวไหนดี วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่าให้ฟังจากปีก่อนๆเนี่ยมันมี
อืม
3-4 ตัวเนาะปีนี้เนี่ยมีเป็น
อืม
10 ตัวเลย
โอ้โห
เพราะว่ามันมีสินค้าใหม่เข้ามามากนะครับ
อืม ครับ
ก็เดี๋ยวก่อนที่จะเล่านะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
อืม
มาเริ่มกันเลยไม่ให้เสียเวลา กลุ่มแรกเนี่ยก็เรียกว่ากลุ่ม basic
อืม
นะเดี๋ยวเราจะเล่า เรียงตามกลุ่มตามราคากลุ่ม
ครับ
basic ก็จะราคาถูกหน่อยนะครับกลุ่มแพงก็จะราคาสูงขึ้นแต่ฟังก์ชัน
อืม
feature ก็จะมากขึ้น
มากขึ้นตามอืม
นะฮะ กลุ่มแรกเนี่ยก็เรียกว่ากลุ่ม basic ตัวแรกเลยดั้งเดิมนะครับเจ้าตลาด
อืม
toa Roof Seal
อืมขายดีมาก
นะครับตัวนี้ก็ เหมาะกับการใช้กับหลังคานะครับดาดฟ้าที่
อืม
น้ำไหลไม่ขังน้ำ
นี่มีตัวอย่างด้วย
เช่นหลังคาบ้านหลังคาลอนคู่อย่างนี้เนาะอันนี้เขาเรียกว่ายาสามัญประจำหลังคา
อืม
นะฮะ ซึ่ง toa Roof Seal เนี่ยก็ดั้งเดิมมาแล้วเนาะใช้ตัวนี้ก็เป็น
อืม
mass product เหมาะสำหรับหลังคา
Mass Product ครับ
ทั่วไป ทีนี้ก็จะมีคู่แข่งดั้งเดิมเหมือนกันก็ชื่อว่า Beyer Roof Guard
อืม
นะครับ Beyer Roof Guard ก็ เป็นสินค้าที่มาชนกับ toa Roof Seal กันตรงๆละ
อืมอืม
นะฟังก์ชันฟีเจอร์คล้ายๆกัน
ครับ
นะครับคู่นี้เขา ก็ทำจากอะคริลิกที่ยืดหยุ่นได้เนาะ
อืม
เวลาทาอะไรต่างๆนานาก็ตามระบบในคลิปเก่าๆที่เราเคยแนะนำเอาไว้แล้ว
อ่า
นะฮะ ทีนี้มันก็เริ่มมี คู่ท้าชิงในกลุ่มนี้เพิ่มเข้ามาอีก
อื้อหือ
นะฮะคืออะไรครับคุณหนุ่มก็
ก็จะมีนิปปอนเพนท์ครับนิปปอนเพนท์ Roof Seal ครับก็จะเป็นในกลุ่ม Roof Seal เหมือนกัน อืม
นิปปอนเพน Roof Seal ก็จะเป็น
อืม
ตระกูล Roof Seal ก็คือตระกูลที่เขาเรียกว่า กันซึมหลังคา
การซึมหลังคา
ดาดฟ้า ทีนี้นิปปอน Roof Seal เนี่ยมันจะแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่าเขาเคลมว่าเขาขังน้ำได้
อืม อืม 45 วัน
45 วัน เพราะฉะนั้นก็เขาก็จะเคลมว่าไทยของเขาเนี่ยใช้บนดาดฟ้าได้ แล้วก็มันมีใหม่ล่าสุด ก็คือ
อืม
Dulux Aquatech Roof Seal
อือ หืออันนี้มาใหม่กิ๊กเลยครับ
มาใหม่กิ๊กเลย
เพิ่งเปิดตัวเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่เอง
นะครับตัวนี้เขาก็เคลมว่าตัวนี้สี Dulux เนี่ยยืดหยุ่นได้ 6 เท่า แล้วก็ขังน้ำได้
อืม อืม
60 วัน
เขาบอกเขามีเทคโนโลยี Hydro Shield อืม
เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็ Dulux เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แพงที่สุด
อืม
เพราะว่าเขาถือว่าเขาเคลมมาได้สูงขังน้ำได้สูง แล้วก็ยืดหยุ่นได้มากกว่าเพื่อนคือ 6 เท่า
อืม อืม
โดยทั่วไปในตลาดเนี่ยเขาจะยืดหยุ่นได้ 5 เท่า
อืม
นะฮะแต่อันนี้เขาถือว่ายืดหยุ่นได้ 6 เท่า ก็จะเคลมราคาที่สูงกว่า
อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าอะคริลิกยืดหยุ่นแบบดั้งเดิม
เดี๋ยวเสริมคุณหมีนิดหนึ่งใน 4 แบรนด์ที่คุณหมีพูดไปเนาะจะมีนิปปอนจะมี extra นิดหนึ่งพอดีอาจจะตอบโจทย์คุณลูกค้าที่คุณผู้ชมที่ชอบสีเขียว แล้วอยากได้ราคาไม่แพงจะมีนิปปอนเพนอยู่ยี่ห้อเดียวที่จะถูกหน่อยในขณะที่อันอื่นเนี่ยราคาสีเขียวจะโดดไปกว่าสีธรรมดาสีขาวเทาอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในสี่ตัวนี้ นะก็ เป็นเขาเรียกว่า roof seal ตัวที่มาตรฐานที่มาในตลาด
มาตรฐาน อืม
และก็มีผู้ท้าชิงเจ้าใหม่เข้ามาเป็นเจ้าที่5 นะฮะชื่อว่าเดลต้า
อืม
Roof Seal
อืมมาอีก
มาจากสีเดลต้า
ทางเลือกเพียบเลย
ทางเลือกใหม่เหมือนกันทีนี้สีเดลต้าเนี่ยเขาก็ต้องการจะมาแข่งในตลาด
อืม
roof seal ว่าเห็นว่าบ้านทุกคนรั่วเหมือนกัน
อืม
เขามีดียังไงอันนี้เขามีดีตรงที่ว่ามีเฉดสีให้เลือกเยอะเพราะว่าสี
อืม
roof seal ของเดลต้าเนี่ยสามารถผสมจากคอมพิวเตอร์ได้
นี่
ก็จะตอบโจทย์ว่าอย่างสี roof seal เนี่ยนะครับที่ทั่วไปมันจะมีขาวสีเทาสีเขียว
อืม
เนาะอาจจะมีสีแดงสีน้ำเงินบ้าง
อ่าอ่าน้ำเงินบ้างอ่า
แล้วแต่ยี่ห้อ
ครับ
แต่สีของเดลต้าเนี่ยสามารถผสมได้หลากหลายเฉดสีเป็น20เฉดเพราะฉะนั้นก็จะทำให้
โอ้โห ใช่
ลูกค้าที่ต้องการเฉดสีที่หลากหลายเนี่ย
อืม
สามารถมีทางเลือกที่มากขึ้น
อืม
ยังไงก็ตามเนี่ยใน5กลุ่มนี้
อืม
ถามว่า ซื้อตัวไหนดีก็แล้วแต่ชอบถ้าต้องการเฉดสีหลากหลายเดลต้าอาจจะเหมาะ
อืม อืม อืม
นะครับถ้าต้องการ safe safe play safe ใครๆก็ใช้ก็ toa Roof Seal เนาะหรือว่า
อืม มาตรฐาน
เราช่วงไหนมีโปรโมชั่นจะซื้อเบเยอร์ก็ได้ซื้อนิปปอนซื้อ
นิปปอนก็ได้อืม
dulux ก็ได้แต่ dulux จะราคาสูงหน่อย
ครับ อืม
dulux จะเขาเรียกว่าจะตำแหน่งผลิตภัณฑ์เขาจะวางไว้สูงกว่า
พรีเมียมหน่อยอืม
พรีเมียมกว่า
ครับ
นะครับ ตัวที่2กลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มแรกกลุ่ม
กลุ่มแรก
roof seal ก็คือสำหรับดาดฟ้าหลังคาไม่ขังน้ำถึงแม้ว่าจะมีใครเคลมว่าขังน้ำได้เราก็ยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่
อ่า อืม อืม
นะเชียร์ว่าเอาเป็นทางน้ำไหลผ่านดีกว่า
ครับ
นะครับกลุ่มที่2เนาะมันจะมี roof seal ของ TOA ตัวหนึ่งชื่อ roof seal Sunblock
อืม
ที่แพงขึ้นมาจาก กว่า roof seal ธรรมดาแต่มีเรื่องการกันความร้อน
อืม อืม
นะครับเนื่องจากว่าเราก็ทราบดีว่าช่วงนี้ประเทศไทยมีแต่ร้อนมากร้อนที่สุดร้อนสุดๆร้อนโคตรๆนะ
อื ม <laughs> ไม่รู้จะร้อนไปไหนเลย
ไม่เลือกร้อนไปไหน
heat wave สุด
เพราะฉะนั้น ยิ่งบ้านใครอะครับหลังคาเนี่ยเป็นดาดฟ้าที่เป็น
ๆอืม
flat slab
อื
หรือแม้กระทั่งหลังคาจั่วหลังคาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ม
เราทั้งรั่วแล้วก็ทั้งร้อนเนี่ย
อืม
ต้องการจะกันได้ทุกฤดูอะ
อืม
ตัว roof seal Sunblock เนี่ย work
อืม
ในแง่ไหน work ในแง่ที่ว่า มันกันร้อนได้ด้วยแล้วก็กันรั่วได้ด้วย
ใช่ ใช่
มันก็จะทำให้บ้านคุณเย็นขึ้น
ครับลองไปดูในคลิปเก่าๆครับที่เราจะมีตัวอย่างว่าเรามีที่ยิงอุณหภูมิเนาะคุณหมีเนาะพอทาเสร็จปุ๊บแล้วยิงเนี่ยโอ้โหอุณหภูมิมันต่างกันเป็น10-20องศาเลยอืม
นะครับ ครับ อุณหภูมิพื้นผิวตรงนั้นนะไม่ใช่อุณหภูมิข้างล่างนะ
ใช่ ใช่ใช่อุณหภูมิตรงนั้น
ต่างกัน20 องศานี่ไม่ต้องซื้อแอร์แล้วคุณ
ไม่ต้องซื้อ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงอุณหภูมิใต้วัสดุตัวนั้น
<laughs> อืม ใต้วัสดุนั้นใช่ครับ
นะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครต้องการกันร้อนเนี่ยมันก็จะมี
อืม
roof seal Sunblock
ซันบล็อกครับ
นะฮะกันร้อนและก็กันรั่ว
อืม ของ TOA อืม
ครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ย
อืม
มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เบเยอร์ Roofseal Cool
อืมนะได้ยินคำว่าครูนะ
เบเยอร์ Roofseal Cool เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาก็ทำมาแข่งกับเจ้า
อืม
Roofseal Sunblock นี่แหละ
อืม
แต่ว่าเขาเพิ่มฟีเจอร์เข้าไปอีก
อืม
คือเขามีการร้อนเขามีการรั่วแล้วเขามีขังน้ำได้
นี่
อันนี้เขาเคลมขังน้ำได้60วัน
อืม
ซึ่งก็ เราเชื่อถือการขังน้ำได้ของตัวนี้มากกว่า
อืม
ถามว่าทำไม เพราะว่าตัว
อืม
เบเยอร์ Roofseal Cool ตัวนี้ มันมี PU
อืม
Hybrid ผสมเข้าไป
นี
คำว่า PU Hybrid หมายถึงอะไร
่
สีเนี่ยครับกาวดั้งเดิมเนี่ยมันคืออะคริลิกที่ยืดหยุ่นกาวอะคริลิกก็คือเป็นกาวที่ดีนะ
อืม
เป็นกาวมาตรฐานทั่วไปยืดหยุ่น
อืม
แต่กาวที่ดีกว่ากาวอะคริลิกอ่ะมันคือ PU หรือโพลียูรีเทน
อืม
เพราะฉะนั้นใครใช้กาว PU อ่ะมันก็จะแพงกว่า
แพงกว่ามาก
แล้วมันก็จะเหนียวกว่ายืดหยุ่นได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเบเยอร์เองอ่ะเขาก็เลย เอา กาว PU อ่ะใส่เข้าไปใน Roofseal เขาด้วย มันก็เลยกลายเป็น
อืม
PU Hybrid ก็คือมีทั้งอะคริลิกแล้วก็มีทั้ง PU
อืม
อ่ะตัวนี้เนี่ย ถามว่ามันก็เลยเราก็เลยเชื่อใจว่าเขาจะขังน้ำได้ดีกว่ารุ่นที่เป็นอะคริลิกล้วนๆ
อืม
เนาะถึงแม้ว่าเขาจะเคลมเท่ากันไม่เท่ากันยังไงก็แล้วแต่
อืม
เนาะ ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่า เบเยอร์ Roofseal Cool ถามว่า โฮมเพน แนะนำตัวไหนแล้วพวกเราแนะนำตัวไหน อย่างร้านสาขาเราที่มันร้อนนะเราเคยมีปัญหาร้านที่มันร้อนมากๆนะ
อืม อืม
เราเอา เบเยอร์ Roofseal Cool ไปทา
ทาเลยทาหลังคาเลย
สำหรับรุ่นท็อปสำหรับกันซึมทนการขังน้ำ
อืม
จะมีรุ่นท็อปสุดก็คือ toa PU Waterproof
อืม
นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่แพงที่สุดนะครับและ เขาเรียกว่ายืดหยุ่นได้ 8 เท่า
อืม
และขังน้ำได้แน่นอน เมื่อกี้เราเล่าเรื่องกาวไปแล้วเนาะ
อืมครับ
ว่ามันมีอะคริลิกกับกาว PU
อืม
ตัวนี้ครับเป็น PU ล้วน PU แท้
อืม อ๋อเมื่อกี้คือ PU แบบผสม
ผสมไฮบริดก็เหมือนรถน้ำมันผสมรถไฟฟ้าไฮบริด
อ่า อ่าไฮบริด
ไอเนี้ยคือ PU แท้เป็นเทค
EV ล้วนอะไรอย่างนี้
EV ล้วน EV ล้วน รุ่นนี้จะแพงที่สุดนะครับ
อืม
ตัวนี้เขาเคลมว่าขังน้ำได้ 30 วัน
อืม
แต่เขาเคลมว่า 30 วันเป็นการใช้งานจริง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่า
อืม
ผมเชื่อตัวไหนเรื่องขังน้ำผมเชื่อว่า toa PU ในสถานการณ์จริง จะขังน้ำได้สูงกว่าเคลมของยี่ห้ออื่นๆเราก็อันนี้เราไม่ได้ชี้นำนะแต่เราคิดว่า
อืม ครับ ไม่ได้ชี้นำ
ด้วยราคาเขาขนาดนี้
ครับ
นะครับ คือราคามันแพงกว่าชัดเจนอ่ะ
ต่อตารางเมตรแพงโหดสุดอ่ะ
ราคาเขาสูงกว่าชัดเจนเขายืดหยุ่นได้มากกว่าชัดเจน
ครับ อืม
ยังไงถ้าต้องการการขังน้ำเนี่ยผมก็ยังเชื่อใน toa PU เทคโนโลยีนี้มากกว่านะ
อืม
ผมคิดว่ามันน่าจะทน
ชัวร์สุดเห็นด้วย
น่าจะชัวร์กว่า
ครับ
นะครับ ทีนี้มีสินค้าใหม่มาอีกตัวหนึ่งชื่อ toa Wall Shield ก็เพิ่งออกมาในช่วงปี
วอชิลอ่าครับ
2 ปีนี้ นะครับ อัปเดตใหม่ ตัวนี้มันชื่อว่า Wall Shield
อืม
มันเป็นผลิตภัณฑ์กันซึมที่เอาไว้ทาผนังบ้านในแนวตั้ง
อืม โดยเฉพาะ
ทำไมต้องทำผลิตภัณฑ์มาให้เป็นแนวตั้งด้วยฮะคุณหนุ่ม
คือ TOA เหมือนกับเขาทำ research นะว่ามีกลุ่มลูกค้าที่มีตลาดสำหรับผนังอยู่แล้วบางทีเอา
ครับ
roof seal ไปทาแล้วเนี่ยการกลิ้งการใช้สีเนี่ยมันเหมือนกับมันไม่ได้เหมือนกับสีที่เป็นผนังมันเกิดปัญหา
มันเกิดปัญหา นะครับ
อืม
ทีนี้บ้านอ่ะบางคนก็แตกร้าวแตกลายงา
อืม ครับ
มีน้ำรั่วซึมตรงคานตรงรอยต่ออะไรต่างๆนานา
อืม
ก็แนะนำให้ใช้ตัว TOA Wall Shield
อืม
ไปทาในแนวตั้ง
อืม
นะฮะส่วนในพวก Roof Seal อ่ะก็ให้เอาไปทาในแนวนอน
แนวนอนก็คือพื้นนั่นเองอืม
ก็คือพื้นหรือคือหลังคา
อ่า
นะครับก็ อันนี้เราก็แนะนำอัปเดตใหม่มาเนี่ยเห็นไหมมันมีหลายตัวมากขึ้น
อ่าโอ้โหเพียบเลย
นะครับถ้าคุณเป็นผนังคุณก็ใช้ TOA Wall Shield
ครับ
นะถ้าคุณต้องการขังน้ำคุณใช้กลุ่ม PU หรือกลุ่ม PU Hybrid เนาะถ้าคุณต้องการประหยัดเงินประหยัดงบก็ใช้กลุ่ม
อืม มาตรฐาน
Roof Seal
อ่า
นะครับถ้าคุณต้องการการร้อนด้วยคุณก็ต้องเอา Roof Seal Sunblock หรือ Roof Seal Cool
อืม
นะครับก็
โอ้โห
แต่ละตัวมันก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆกันแล้วถามว่าปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ เราตัดสินใจนะผมว่าส่วนหนึ่งก็คือโปรโมชั่น
อืม โปรโมชั่นด้วย
หรือว่ารายการส่งเสริมการขายในช่วงเวลานั้นๆนะฮะแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเขาก็มีการแข่งขันกันบางเดือนยี่ห้อนี้ก็ถูกบางเดือนยี่ห้อนี้ก็แพง
ครับ อืม อืม อืม
ก็
โอ้โห
ทำให้ความน่าสนใจของสินค้ามันก็สลับสลับกันไป
ครับโอ้โหหน้าฝน2023
นะครับ ครับ
เพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ทีนี้ เพิ่งเริ่มก็เตรียมเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิด
เตรียมไว้ก่อน
ไม่ทำเอาไว้เดี๋ยวเกิดปัญหานะช่วงเวลานั้นก็อาจจะหาช่างยากอะไรต่างๆนานา
อืม ครับ
นะครับส่วนถ้าอยากรู้ว่า
อืม
สีรูปซีลทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อืม
ซื้อได้ที่ไหนฮะคุณหนุ่ม
ครับก็ที่ Home Paint ทุกสาขานะครับก็หรือจะเป็น call center ตามเบอร์ที่ขึ้นมานี้หรือเว็บไซต์ตามที่ขึ้นมานี้นะครับหรือว่า
ทำไมต้องมาซื้อที่โฮมเพนด้วยฮะคุณ
โอ้โห ก็อย่างที่คุณหมีบอกไปนะครับ ราคาขายส่งตั้งแต่ถังแรกและมีส่ง ทั่วประเทศ
โปรโมชั่น
นี่โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนสินค้ากันซึมนี่โปรทุกแบรนด์นะครับ
เพียบ ครับผม ก็ฝากร้านโฮมเพนไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีการสงสัยนะฮะหรือฟังที่เราพูดไม่เข้าใจพูดเร็วไปเลยต่างๆก็ลองแชทมาถามหรือติดต่อเข้ามาในช่องทางต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง
อืม อืม
LINE นะครับหรือทาง call center
ครับ call center
หรือที่สาขาของเราน้องๆเราก็ยินดีตอบคำถามได้หมดนะ
อืม ครับ
น้องๆเราก็ training เรื่องพวกนี้เอาไว้หมดแล้ว
อืม
นะครับวันนี้นะฮะผมแล้วก็คุณหนุ่มนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย